คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ อย่าลืมกด ติดตามนะครับผม กดกระดิ่งนะครับ ได้แจ้งเตือนนะครับ ทุกคลิปที่ลงนะครับ มาดูใบแรกก่อนนะครับผม ของแม่น้ำหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วนะครับผม ให้วิ่งรูดหนึ่งห้านะครับผมฟันธงหนึ่งนะครับ ให้อัดหนักๆหนึ่งห้านะครับ หวยออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับเข้าตรงๆนะครับผมเข้าตัวกลับนะครับ มาดูงวดนี้นะครับผมงวดนี้ให้วิ่งรูด เก้าสี่นะครับฟันเก้านะครับอัดหนักๆที่เก้าสี่นะครับ แล้วก็เก้าสามนะครับสี่สามนะครับให้สามตัวบนมาสามเก้าสี่นะครับ อย่าลืมนะครับผมเก้า กับหัวก็เป็นหกนะครับผมเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ ก็จะได้เป็นสามหกสี่นะครับ หกสี่นะครับแล้วก็ หกสามนะครับ มาดูอีกใบนะผม ของยายแลนะครับผม งวดนี้ให้สองตัวบนมานะครับ เด่นเก้านะครับรองหกนะครับผม วันนี้ให้มาหกเก้านะครับ เก้าห้านะครับ หนึ่งเก้านะครับหกหนึ่งนะครับ สี่เก้านะครับเก้าหนึ่ง หกห้า หกศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็สองหกนะครับงวดนี้นะครับ มาดูอีกใบนะครับผมของยายแลนะครับ งวดนี้ได้สามตัวบนมานะครับผม งวดนี้ให้มา สองหกเก้านะครับสี่หนึ่งเก้านะครับ แปดหกหนึ่งนะครับ สองเก้าหนึ่งนะครับ สองหกห้านะครับ สี่หกศูนย์นะครับแล้วก็สี่เก้าศูนย์นะครับ ยายแลให้เน้นที่สี่หนึ่งเก้านะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับผม ของแอดปัญญานะครับผมงวดที่แล้วเข้าล่างตรงๆเลยนะครับ เข้าสามแปดล่างตรงๆนะครับงวดที่แล้ว แอดลงให้อยู่นะครับ จำคลิปไม่ได้ครับ ลงให้อยู่ งวดนี้ ให้สองตัวล่างมานะครับผม สองสามนะครับหนึ่งสามนะครับแล้วก็สองหนึ่งนะครับ ให้เน้นที่สองหนึ่งนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมของอาจารย์กิตนะครับ งวดนี้ให้วิ่งล่างนะครับเก้านะครับผม ให้สองตัวล่างมาชุดเดียวตรงๆนะครับผมแปดเก้านะครับ สูตรวิ่งหาความสำเร็จนะครับของอาจารย์กิตนะครับ มาดูชุดบนนะครับของอาจารย์กิตนะครับผม งวดที่แล้วนะครับ ให้ชุดรวยมาสองหนึ่งศูนย์นะครับผมหวยออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับเข้าสองตัวนะครับผม หนึ่งกับศูนย์นะครับ งวดนี้ให้ชุดรวยมา แปดแปดหนึ่งนะครับให้ชุดรวยมานะครับผม ให้วิ่งบนตัวเดียวมาแปดนะครับงวดนี้นะครับ ของอาจารย์กิตนะครับผมสูตรวิ่งหาความสำเร็จนะครับ แปดนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับผม ของแพนแพนพารวยนะครับ งวดที่แล้วนะครับผมให้ สูตรบนนะครับงวดที่แล้ว ในห้าหนึ่งห้าหกหนึ่งห้านะครับเข้านะครับหนึ่งห้านะครับหวยออกศูนย์ห้าหนึ่งเข้าตัวกลับนะครับผม มางวดนี้นะครับแอดเห็นเป็นสูตรล่างนะครับ ไม่ใช่สูตรบนนะครับเป็นเป็นสูตรล่างนะครับงวดนี้ ให้ล่างมานะครับสี่สามแล้วก็สามสองนะครับล่างตรงๆนะครับ สี่สามแล้วก็สามสองนะครับ มาดูอีกใบนะผม เลขประมูลนะครับ งวดนี้ให้ วิ่งแปดนะครับได้แปดมานะครับงวดนี้ ได้สามตัวบนมาสี่แปดสองนะครับ ห้าแปดหกนะครับเจ็ดแปดศูนย์นะครับ ให้สองตัวบนล่างมาแปดหนึ่งนะครับแปดห้าแล้วก็แปดเก้านะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับผม ล่างใต้บาดาลนะครับผม มาดูสองตัวล่างก่อนนะครับสองตัวล่างวันนี้ให้สองสามนะครับ แล้วก็ห้าแปดนะครับ สองสามแล้วก็ห้าแปดนะครับสองตัวล่างนะครับผม ให้สองตัวบนมาสองห้านะครับ แล้วสองแปดนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมของทรัพย์เศรษฐีนะครับ งวดนี้ให้เน้นๆนะครับสามตัวบนเลยนะครับงวดนี้ ให้สามตัวบนมาเจ็ดเก้าสองนะครับเจ็ดแปดสองนะครับเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับสองเก้าหนึ่งนะครับ สองแปดสองนะครับสองเก้าสองนะครับ ให้ชุดรองมาสองแปดสี่นะครับแล้วก็เจ็ดแปดสี่นะครับ อาจารย์ให้เน้นที่เจ็ดเก้าสองนะครับเจ็ดแปดสองนะครับเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็สองเก้าหนึ่งนะครับ วันนี้สามตัวบนตรงๆเลยนะครับ มาดูอีกใบนะครับผม สูตรล่างตรงๆนะครับหกชุดนะครับผม เข้ามาแล้วหกงวดนะครับผม งวดนี้อาจารย์ปล่อยสูตรให้ดูเลยครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเก็บสูตรไว้เลยนะครับคิดเองได้นะครับเนี่ย งวดนี้ได้สอง ตัวล่างมานะครับ สี่สี่นะครับสี่เจ็ดนะครับสี่แปดนะครับ หนึ่งสี่นะครับหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะครับ สองตัวล่างนะครับ หกชุดนะครับตรงๆนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับเข้าแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มาดูอีกใบนะครับผมของแอดสุรินะครับผมแล้วก็แอดก็มาจับชน ล่าง วิ่งล่างแปดนะครับผม แอดสุริ เหลือห้ากับแปดนะครับ อันนี้ชุดเดียวนะครับเนี่ย ห้าแปดแปดห้าเลยนะครับผม แล้วก็กันดับ เจ็ดสองนะครับแล้วก็สองแปดนะครับกันดับ แต่อาจารย์ให้เน้นที่ห้าแปดแปดห้านะครับ ชุดเดียวนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมบนชุดเดียวนะครับ แอดไปเห็นมาก็เลยเอามาฝากนะครับผมบนชุดเดียวนะครับงวดที่แล้วนะครับเข้านะครับห้าหนึ่งนะครับตรงๆนะครับ มางวดนี้ สองตัวบนได้มานะครับผมเก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็สามตัวบน ได้มาสองเก้าห้า สองเก้าเจ็ดนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ